ครับผมสวัสดีครับวันนี้พ้อกันอยู่หน้าสนาม หน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่นครับโอ้บรรยากาศ หมอก อยู่ศาลากลางจังหน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่นหมอกคือว่าแห้ง ในรอบหลายๆปีนะครับของซุ้มเฮือนโบราณเฮา อ่าเข้ากับบรรยากาศ นะครับเข้ากับบรรยากาศหมอกที่หนาๆในช่วง บ่ถือว่าเช้านะครับขณะที่ถ่ายอยู่นี่นะครับเป็นเวลา เจ็ดนาฬิกา สามสิบ นาทีพอดีครับผมมาปกติเจ็ดโมงกว่า เจ็ดโมงกว่านะครับหมอกสิ เริ่มจางแล้วมองแทบสิบ่เห็น หน้าศาลากลางเลยนะครับ มองแทบสิบ่เห็น ปานอยู่ในภูในเขามื้อนี้ เข้ากับบรรยากาศ นะครับ ซึ่งเฮือนโบราณเฮา ช่วงนี้นะครับ เห็นซุ้มดอกไม้ที่มาจัดงานที่ลงเรืออยู่ในการเข้าดาวปัน ปั่นอยู่ทั้งเขาพุ่นแหล้วพี่น้อง แต่นี่อยู่กลางเมืองขอนแก่นกลางเมืองขอนแก่น แต่ก็ โอ้สุดยอดเลยครับสุดยอด หมอกหนามากมื้อนี้ครับหมอกหนาหลายอย่างหลายหม่อง หมอกหนาแฮง ครับหมอกหนาแฮง อัปเดต ให้พี่น้อง เบิ่งกันกับบรรยากาศนะครับ บรรยากาศ ท่ามกลางหมอกนะครับ ท่ามกลาง สายลมและ แสงแดดไม่มีนะครับสายลมก็บ่มีสุดยอดกับบรรยากาศหนาวๆ อากาศเย็นครับ กันอยู่ทั้งภูทั้งเขาโลดมื้อนี้เฮ้ยสุดยอดดีๆบรรยากาศมื้อนี้พี่น้องเอ้ยฝั่งทางนี้ก็ ดอกไม้ก็งามๆเนาะ เฮือนโบราณท่ามกลาง สายหมอกนะครับ ท่ามกลางสายหมอกโอ้ มุมนี้ก็สวยนะครับ เบิ่งบ่ดีเนี่ยบ่รู้เด้อนี่ว่าอยู่ขอนแก่น ครับ ยังสามารถเข้ามาเบิ่งอยู่แต่เพิ่นก็มันก็ปิดนั่นนะครับปิดบ่อยากบ่ให้ขึ้น ให้ไว้บูรณะปรับปรุงในงานต่อไป สิได้นำมาโชว์อีกทีหนึ่ง หลายหม่องหลายจุดโอ้สุดยอดครับ แต่ยังมีหมอกอยู่นะครับ หมอกหนาดีมื้อนี้แทบสิมองบ่เห็นถนนเลยแหละครับ เนี่ยขยับพอขยับออกมา ห่างจาก อ่าศาลากลางหน่อยหนึ่งนะครับก็จะจะเหมาะเลี้ยวบ่เห็นเลยแหละครับนะเลี้ยวบ่เห็นศาลากลางเลย ในมื้อนี้นะครับ หนาแห้งหนาแห้ง <coughs> บรรยากาศบ้านโบราณ ท่ามกลางสายหมอก ท่ามกลางสายหมอกนะครับ สุดยอดครับครับ แต่ละหลังแต่ละหม่องนะโอ้สุดยอดกับบรรยากาศ ที่มาพร้อมกันกับหมอกจั่งซี้ครับ แทบสิเหลียวบ่เห็นศาลากลางเลยครับ พ่อใหญ่อ้วนพ่อใหญ่อ้วนแต่แปดแปดเลยเจ้า อ้าวโอเคครับโอเคครับ นี่ครับเข้ามาใกล้ครับ ข้างหน้าอยู่ครับข้างหน้า หน้าศาลากลาง จังหวัดขอนแก่น สวยงามครับยังมีประชาชน ให้ความสนใจกับบรรยากาศที่มีหมอกกันสวยงามแบบนี้ครับโอ้นี่แทบจะบ่เห็นเลยเด้ครับ เอาทิ้งท้ายกันด้วยนี่แหละครับมา หน้าศาลากลางถ้ามีเวลาเดี๋ยวสิแล่นไปเบิ่งทุ่งสร้าง บริเวณทุ่งสร้างนะครับสิเป็นจั่งใดคัน ได้ไปเนาะบ่ไปก็สิจบไว้ส่ำนี้แหละครับมันไปสิไปถ่ายบรรยากาศทุ่งสร้างให้เบิ่งต่อกับบรรยากาศหมอกก็สิสิเป็นจั่งใดครับผมครับ ตามถนนหนทาง ยัง หลายอีหลีครับพี่น้องหมอกหลายอีหลี เฮ็ดให้รถ เปิดไฟหรี่เปิดไฟตัดหมอกกันเลยทีเดียวนะครับ เส้นทางที่ออกจากศาลากลาง กำลังว่าสิไป เบิ่งบรรยากาศอยู่ สวนสุขภาพ เบิ่งทุ่งสร้างกับบรรยากาศที่มันเป็นหมอกๆจั่งซี้ นะครับ มันจะเป็นจั่งใด นะครับ ปกติก็เจ็ดโมง กว่าเจ็ดก็เลยเจ็ดโมงครึ่งมาเนี่ยปกติหมอกมันจะหมดนะ มันเห็นบ่ครับโอ้ยคนยัง ให้การ ให้ความสำคัญกับการออกกำลังกายอาจจะบ่เข้าไปข้างในนะครับขอเบิ่งบรรยากาศรอบนอก ขอดูบรรยากาศรอบนอก โอ้ยบ้านอยู่ต่างประเทศ บ่ล่ะ บ้านอยู่ต่างประเทศ อ่า ทัศนวิสัยสามประมาณร้อย ร้อยเมตรนี่เดี๋ยวบ่เห็นกันแล้วนี่ เห็นนะครับ บรรยากาศบรรยากาศ ปานอยู่ต่างประเทศเลยเอ้ยคักอีหลี เดี๋ยวสิหามุม ลงไปเก็บบรรยากาศของบึงทุ่งสร้าง <coughs> เมื่อกี้อยู่ศาลากลางอยู่เฮือนโบราณอ่าเห็นไหม มันอาจสิทัศนวิสัยอาจสิเราสิเห็นอ่าใกล้จักหน่อย นะครับ อ่าขออนุญาตเด้อซั่นเจ้าบ่ออกมาค่อยไปก่อน ตรงนี้บ่ครับต้องไปเปิดไฟแล่นเลยเด้ครับเห็นบ่ครับ คักอีหลีมื้อเนี่ย อ่าดีอยู่บ่มีรถนำก้น <laughs> โอ้สุดยอดอีหลีครับสุดยอดอีหลี อาจจะเป็นครั้งแรกของ ขอนแก่นหรือเปล่าเนี่ยครับ ที่มีคักขนาดเนี่ยหมอก นะครับ ว่าปกติแล้วมัน บ่ค่อยฮอดปานนี้มันบ่หนาปานนี้ เออ รถแล่นบ่ได้เลยเดะนี่ครับบ่แม่นธรรมดา <coughs> ทำความเร็วบ่ได้นะครับ ทำความเร็วบ่ได้ รถนำขบวนเราไปแล้ว โอ้คันสิแล่นอ้อมไปทางพุ่นให้เบิ่งพุ่นให้เบิ่งนี่เดี๋ยวบ่เห็นรถเลยนี่ครับเห็นบ่ คักบ่พี่น้องมื้อนี้ บ่ต้องไปเบิ่งไกลดอกนี่ อ่า พุ่นน่ะคนมาถ่ายรูปกับหมอก โอ้ยคักคัก พุ่นน่ะ เนี่ยมองทัศนวิสัยในการไกลโอ้ทัศนวิสัยทางนี้ก็ดีอยู่พุ่น เอ้ยครับพุ่นน่ะ คักคัก โอ้ย ขอแซงเราไปก่อนจ้ะ เราถ่ายรูปซะดิ สุดยอดครับนี่คือ บรรยากาศท่ามกลาง เขาเรียกว่าสายหมอกเนาะมันเป็นสายฝน อยู่จังหวัดขอนแก่นครับนะ พาพี่น้องไปเบิ่งตั้งแต่อยู่หน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่นเมื่อเช้านี้ตอนนี้มาอยู่ที่ สวนสุขภาพ บึงทุ่งสร้างนะครับเป็นสถานที่ออกกำลังกาย สำหรับผู้ที่รักสุขภาพมื้อนี้โอ้ยสุดยอดดีๆครับผมพี่น้อง เนี่ย เอาแล้วแทบจะบ่เลี้ยวบ่เห็นคนเลยเด้นี่นะครับพวกน้ำอ้ายน้ำออกมาจาก โอ้ยสุดยอดดีๆครับ <coughs> ไอ้น้ำที่ออกมาจากไอ้เออนี่ก็ เส้นนั้นบ่ไปดอกเว้ยไกไอ้น้ำที่ออกมาจากไอ้ จากน้ำอะเนาะไอ้น้ำโอ้ย เส้นทางจักรยาน เส้นทางแล่น มีเบิดนี่หมองไปสวนสุขภาพบึงทุ่งสร้าง เอาเป็นจั่งใดเดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างเบิ่งจักหน่อยครับหาหม้องจอดรถกัน บรรยากาศดีดีมื้อนี้โอ้ย บ่เห็นหยังเลยหมอกมัน บ่อยากเชื่อเลยว่ามื้อนี้อยู่จังหวัดขอนแก่นนี่ มันปานนี้ติขอนแก่นน่ะ มันขนาดนี้เลยเหรอขอนแก่นน่ะ เหลียวบ่เห็นฝั่งอ่ะ อ่าเดี๋ยวบ่เห็นฝั่งนั่นน่ะ โอ้ยยกสะดุ้งได้บ่ เออเดี๋ยวบ่เห็นฝั่งนั่นเลยแม่มื้อนี้ ปานทะเลว่ะเดี๋ยวบ่เห็นอิหยังเลยว่ะ จากฝั่งนี้บ่เห็นฝั่งนั้นเลย <coughs> ฮักแท้น้อบึงทุ่งช้างฮักแท้น้อ โอ้หาปลาเด้อหาแนวมาลากขึ้นหมดแล้ว มันธรรมดาจัง โอ้ยซื้อแนวลากขึ้นเลย มันธรรมดาเด้อนี่ โอ้ยบ่ต้องไปเบิ่งไกลแล้วนี่ ต้องไปเบิ่งไกลครับพี่น้องบ่ต้องไปเบิ่งไกล ไม่จำเป็นต้องดูไกลบ่จำเป็นต้องแต่งภาพ เออเอาเราไปหาอิหยัง หาอิหยังไปเบิ่งเนี่ย คนออกกำลังกายก็ได้ครับบึงทุ่งช้าง เราสิลองแพนกล้องให้เบิ่งหม้องนี้ครับ ฮักนะบึงทุ่งช้างนี่ครับ ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเคยเห็นบ่หมอกคักปานนี้ ปกติเราอยู่จั่งซี้เราสิเหลียวไปเห็นถนนนะครับนี่ เราเหลียวสิไปเห็นถนนมื้อนี้ได้ยินแต่เสียงรถเท่านั้นครับ อืม อืมยินแต่เสียงรถหมอกหนาก็จริงแต่ <coughs> แต่อุณหภูมิบ่ถือว่าหนาวปานใดครับนี่ยังเพิ่นยังหาปลาได้อยู่ เพิ่นยังหาปลาได้อยู่ครับ เพิ่นยังหาปลาได้อยู่ มีความมีคน อ่า มาเที่ยวมาถ่ายรูปนี่ก็หลายครับ เอาบรรยากาศมื้ออื่นสิเป็นจั่งใดสิพาย่างย่างเบิ่งครับ ได้บรรยากาศ บรรยากาศมันได้ แทบสิบ่อยากเชื่อละอันนี้ ขอนแก่น แทบจะไม่อยากเชื่อเลยว่านี่คือขอนแก่น อ๋อเบิ่งแล้วยกอีกโลตานี่เราสิได้บ่ ก็แก๊ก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 อ๋อได้อยู่แต่ตัวบ่ใหญ่ครับแต่บ่ใหญ่ ใส่ขนาดน้อยๆ สุดยอดครับผมสุดยอดครับกับบรรยากาศนี้นะครับ สุดยอดกับบรรยากาศนี้นะครับ น่าสิ ทิมท้ายไว้ แต่เพียงเท่านี้แหล้วนะครับเนาะในบรรยากาศโดยทั่วไปเป็นจั่งใดก็อันมี หม่องสวยๆงามๆเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งครับนะแต่มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ นะครับก็สิขอ ขี่รถออกไปคันบรรยากาศมันมีก็สิถ่ายเก็บไว้ให้เบิ่งนะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม รับชม ทุกทุกท่านนะครับเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ คนออกกำลังกายก็ หลายคนมาถ่ายรูปกับหมอกก็หลายขอนแก่นบ่มีบรรยากาศจังซี่เนาะ บ่มีบรรยากาศที่สิได้ เปิดไฟตัดหมอกตอน สิบแปดโมงซี้ นั่นเห็นไหม สุดยอดครับสุดยอด ทุ่งช้าง รอบนอก ก็แฮ่งหมอกหลาย ในเมืองก็หลายรอบนอกก็หลาย พู้นน่ะเส้นรอบนอกเห็นบ่ เห็นไฟรถเขาเจ้าบ่โอ้แทบสิบ่เห็นแทบสิเลี้ยวบ่เห็นเลย นี่บรรยากาศรอบเมืองทุ่งช้างที่มันเป็น เอิ้นอิหยังก่อ ยิ่งรอบนอกยิ่งหมอกแฮ่งหลายก็ในเมืองเดะนี่ พู้นน่ะโอ้บ่ธรรมดา ป๊าดนี่เดี๋ยวบ่เห็นเรือนคนเลย เดี๋ยวบ่เห็นเรือนบ่เห็นบ้านเลย นี่ขอนแก่นเด้อพี่น้องเอ้ย ในเมืองในอำเภอเมืองนี่ครับในอำเภอเมืองนี่ อืม อยากเก็บบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งจั่งซี้ล่ะ ปิดคลิปไปสองรอบแล้วยังบ่ทันได้แล้วอยู่นี่เอามาใส่นำกันนี่ เป็นตาถ่ายเบิ่งก็อยากถ่ายคนให้ เอ้ย คักอีหลีว่ะ คักคัก นี่คือบรรยากาศ ข้างนอกบรรยากาศรอบนอก ครับ ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ครับ ถนนเส้นรอบบึงทุ่งช้าง คักคัก ชมถนนเส้นรอบบึงทุ่งช้างนำกันนี่ล่ะ อีกจักปีค่อยสิพ้อบรรยากาศแบบนี้นะครับ บรรยากาศที่แปดโมงเช้า แปดโมงเช้ายังขนาดนี้อยู่เลย พูดนะเห็นนะ อุ้ยสุดยอดเลย โอ้ ไอ้พี่น้องเขาก็ยังมาหาปลาคือเก่าอยู่ เอา เอาไว้ส่ำนี้นะครับเนาะสำหรับบรรยากาศ มื้อนี้ ท่ามกลางหมอกหนานี่แหละครับอืมเป็นจั่งใด สิมีหยังมา ให้พี่น้องได้เบิ่งเอ่อในครั้งต่อไป พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อครับเด้อ กับบรรยากาศนี่แหละ หาแนวมาให้พี่น้องได้เบิ่งจั่งซี้ล่ะนะครับ ถิ่มไว้กับบรรยากาศหมอกหนาๆจั่งซี้ล่ะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็พอไว้แต่เพียงส่ำนี้นะครับเนาะสวัสดีครับ